พลเอกธราพงษ์ มะละคำที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกและคณะ ตรวจเยี่ยมโครงการจิตอาสาพระราชทานในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สาขาปราณบุรี ณ ศูนย์การกำลังสำรอง โดยมีพลตรีคณพล บำรุงเมือง ผู้บัญชาการศูนย์การกำลังสำรอง พร้อมด้วยนายอำเภอปราณบุรีและหัวหน้าศูนย์การเรียนรู้ ร่วมประชุมเสวนา พบปะกลุ่มเกษตรกรครัวเรือนต้นแบบ โคกหนองนา 17 กลุ่ม ในอำเภอปราณบุรี รับฟังแลกเปลี่ยนประสบการณ์ จากนั้นร่วมตรวจเยี่ยมฟาร์มปศุสัตว์โคพันธุ์ กิจกรรมจิตอาสาผลิตปุ๋ยหมักจากขี้เป็ด กากอ้อย ใบก้ามปู ผักตบชวา เยี่ยมชมบ้านพ่อรัชกาลที่ 9 โดยได้ให้คำแนะนำเพื่อเป็นกำลังใจ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจากแหล่งต้นแบบ โรงเรียนจิตอาสา 904 บางเขน และโครงการช่างหัวมันในพื้นที่ใกล้เคียง นำมาดำเนินการเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไป